ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้ เราก็จะไป ไหนนะ ไป Dragon ไปเที่ยวตลาดคนจีน ที่นี่เขาจะเรียกว่าซูกทินีน ซูกซีนีอะไรอย่างเงี้ย ตลาดคนจีนอะไรประมาณนี้นะ ความหมายแปลก็ประมาณนี้แหละ ตอนนี้ก็ เที่ยงเนาะ เที่ยงกว่าๆแต่รถก็ยังติดเหมือนเดิม ตกใจคิดว่าขับอยู่ในกรุงเทพ <laughs> พูดไป อันนี้ก็ เมโทร ตรงไปนู่นก็สนามบิน อันนี้เริ่มมั่ว นะไป เจอกันตลาดคนจีน ประมาณสำเพ็งป้าสำเพ็งบ้านเรา หรือไม่ก็ เย็นๆหน่อยแอร์ก็แพลตินัมแพลตินัมได้ไหมลูก same ไหม look like ประมาณนั้นนะประมาณแพลตินัมอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูว่าเสื้อผ้าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างงี้เนาะ ไป เจอกัน Dragon ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงที่หมายแล้ว อันนี้คือ Dragon Mart เห็นเปล่า โน่น มีน้ำพุกระจัดกระจายอยู่โน่น มานี่แล้วกัน นี่แหละ เดี๋ยวเราจะไปจอดข้างหลัง ตอนนี้เราเข้ามาข้างใน แต่รถเยอะ วันนี้วันเสาร์นะคนเยอะ เดี๋ยวไปหาที่ดูที่จอดที่อะไรกัน คนเยอะมากเลยอะ เราก็กำลังจะเดินเข้าไปข้างใน ก็จะดู คนเยอะวันนี้ ถ่ายไปทั่ว My sandwich อันนี้ก็เป็นพวกของแต่งบ้าน พวกนู่นนี่นั่นอะไรทั้งหลาย แต่งบ้านแต่งสวน หินโลคาม กระเบื้อง หมาน้อย ว้าว เนาะ เอาไปตั้ง Yeah, very
My name is Maha and it means this.
Yeah ลูกบอกฉันนะชื่อมาฮาตัวนี้หมายถึงตัวนี้ตัว
Because of their big eyes.
กวางเนี้ยเขาบอกว่าความหมายของชื่อเขาคือตัวนี้ เพราะว่ามันตาใหญ่
Tato.
<laughs> ตาใหญ่ตาโต นี่ก็ของแต่งบ้านทั้งหลายปะเราเข้าไปดูข้างในกัน อันนี้พอเราเข้ามาก็จะประมาณนี้
I find
Nice นะ เสียใจอ่ะเขาไม่ให้ถ่าย เขาไม่ให้ถ่ายรูป เขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอถ่ายเป็นแบบ photo ได้ ก็ได้ดูปะล้อปะแลไปแล้วกันเนาะ เสื้อผ้าก็ประมาณ อันนี้ก็เป็นพวกที่นี่เขาจะเรียกว่าติเก ติเกหมายถึงที่นั่งข้างล่างอะไรประมาณนี้แบบ Arabic Arabic หน่อย เสียใจอ่ะเขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอ อันนี้ของแต่งบ้านสวยมากเลย Yeah. อันนี้ก็เป็นพวกกระเป๋า สวยเนาะ ใครสนใจ Dragon Mart สวยๆ น่ารักน่ารักงั้นเลย ว้าว cute โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เอาใส่แบบใส่เอวอะไรอย่างงี้นะ ดูดิ สาวๆกรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดโอ้โห อันนี้เป็นที่สนใจที่ชอบมาก ธรรมชาติ handmade อะไรแบบนี้ น่ารักน่ารัก สวยๆงั้นเลย โอ้ยมีใบใหญ่ด้วยอ่ะ สวยอ่ะ สวยสวยชอบอ่ะ แบบนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมของสาวๆที่นี่ สวย เสื้อผ้าก็แนวนี้นะช่วงนี้ เป็นแบบเหมือน ผ้าอะไรอะไม่รู้จัก แต่รู้ว่ามันเป็นยืดยืด เป็นผ้าแบบผ้าจีบจีบยืดยืดเขาเรียกผ้าอะไรไม่รู้จักอ่ะ อัดพีซเหรอ เรียกอัดพีซอัดจีบอะไรเงี้ย อันนี้กระโปรง สีเขียวนะ แต่ในนี้มันดูเป็นสี อีกสีหนึ่งแต่จริงๆเป็นสีเขียวหัวเป็ด สวยดี Yeah.
Is it long? I mean, is it short?
Not too short. It's okay. สวย อันนี้ 250 เดอร์ฮัม ต่อหนึ่งตัว สวยดี ผ้าเป็นแบบซิลค์ ผ้าเป็นผ้าไหมประมาณผ้าซิลค์นิ่มๆอ่ะ ไม่รู้จักเรียกผ้าอะไรก็ไม่รู้ รู้จักอะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ย อุ้ยชอบชอบชอบอันนี้สวย น่ารักเนาะ น่ารัก สวยดีเนาะ เก๋มากเลย อันนี้เป็นแบบเหมือนถักๆ ชอบอ่ะ น่ารัก open ยังไง open แบบนี้ น่ารักมากเลยชอบ จ้ะ ชอบ สวย น่ารักมากเลย แล้วก็จิ๋วหลิว อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งร้านผ้า
صار مختلف. في 100 درهم هذا 200
สวยอะ
250.
เป็นผ้าแบบเขาเรียกว่าจาระเบีย
أيوه.
แล้วเขาก็จะมีลาย มีอะไรให้เสร็จเราก็เอาไปตัดอย่างเดียว
باقي 120 في cotton، في cotton أنا معي كله cotton.
في عمودي، في ليبرتي، في بريميوم. وهذا series في
นี่กับเชล่า ที่ผ้าคลุมผมเขาเรียกเชล่า อันนี้เขาเรียกจาระเบีย นี่ก็เป็นเซตเซตไว้ <laughs> อันนี้เหมือนหม้อข้าวอินเดีย
Yeah.
หม้อทำร้อน
Sorry.
มีไฟ นี่ก็เป็นพวกแก้วน้ำ พวกแก้วชากาแฟทั้งหลาย ก็โอเคอยู่นะ อันนี้มีชิป มิกาอามิกา ไม่รู้ แต่ดูน่ากินดี <laughs> กระปุกใหญ่มากเลยอ่ะ ใหญ่มากๆ
لو جربت هتاخد الشيبس كله، انا بقول لك جرب انت ما راضي.
เขาบอกให้ลองลองก็ต้องติดใจ
وافتح لك علبة جديدة، شو رايك؟
แน่ๆเลยเขาบอกงี้ <laughs> พวกเหมือนภาพวาดภาพอะไรอย่างงี้ สวยๆ ไม่ได้ซื้อเราก็เลยไม่เข้าไป ถ่ายเล่นๆอยู่ข้างนอก อันนี้เซเว่นอิมาลัส ก็ยังมีคนแหละ แต่ก็ใส่หน้ากากใส่อะไรอย่างเงี้ยนะ พูดถึงก็ ของใช้ของอะไร เยอะแยะ
Cute.
เสื้อผ้าเด็กน้อยเสื้ออะไร <laughs> The Witch เนี่ยอันนี้มีผลไม้ไทยด้วย เอามะม่วงลูก มะม่วงนี้ มะม่วงนี้
Can I have mango, please? Hmm? This mango, please. Two.
And one. Yeah. And this also.
No, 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 the one next to it, please. Yeah.
Yeah.
One.
One. เขาเรียกอะไรอ่ะ ฝรั่งแช่อิ่ม มะม่วงแช่อิ่ม
Instead of the papaya, the orange one.
อันนี้เป็นร้านพวกเชล่า 10 เดอร์ฮัมเอง อันนี้นะ ตรงเนี้ยที่เห็นนี่10อันนั้นก็คงอีกราคาหนึ่ง ความสด15 65 อันนี้20
White
ฮัลโหล อันนี้65อันนี้20แถบนี้20ลายสวยดี Hello.
This is the green. Is this also the same price? Oh, this is 95. This is 95.
อันนี้95
Nice.
Yeah, nice. มีพัดด้วย นี่แม่ก็ได้เคสไป2อัน ดูลูกได้อะไรมา ช่วยเข้าให้เป็นไง <laughs> แป๊บเดียวได้แป๊บเดียวได้แฟนมาแล้ว หายไปแป๊บเดียวได้แฟนมาดูดิ ชวบชวบสิลูกนี่เห็นไงเห็นไง จักรยาน ของเด็กๆเสื้อผ้าเด็กน่ารักน่ารักเต็มเลยอะ รองเท้า นู่นนี่นั่น ของเสื้อผ้าเด็กสวยๆ ดูดิสวยๆงั้นเลยน่ารักมากเลยอะ กระเป๋าสวยอันนี้ สวยอันนี้เคยเห็นอินสตาแกรมเขาขายเท่าไหร่อ่ะ
I don't know.
But I see that one small smaller than this. Yeah. 50 60น่ารักเนาะ ลูกบอกอันนี้เหมือนครัวซองเลยอ่ะ น่ารักดี ดูของ เต็มเลยอ่ะ ดูคอสตูมของน้องๆ Ladybug น่ารักมากเลยอ่ะ
So cute. Unicorn and stuff.
มียูนิคอร์นมีนู่นนี่นั่น สวยงามๆพวกวิกผมวิกอะไรดูดีเชียว
I love it.
في بعد تاني لون مدام.
อ๋อเป็นชุดนอน
في زيادة لون.
เข้ามาดู
هذا حبة.
นี่ข้อสรุป ได้มาอย่างละนิดอย่างละหน่อย ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านเราละ อันนี้อะไร ถังขยะนะตรงเนี้ย แล้วก็ thanks for watching นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่ติดตามรับชม บ๊ายบายค่ะ มาสลามะบ๊ายบาย กลับมาเจอ คาซานอีกแล้ว <laughs> ดัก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  يلا bye bye มาสลามา อันนี้ก็บริเวณของ Dragon ข้างในก็จะมีพวกโรงแรมร้านอาหารนู่นนี่นั่นก็มีเยอะอยู่ อันนี้เป็น Dragon 2ข้างในนู้นที่เราไปเมื่อกี้ก็คือ Dragon 1แต่2ไม่รู้นะ เราเคยมาแล้วว่าไม่ค่อยมีคนเหมือน Dragon 1แต่ช่วงนี้มันโควิดเนาะ คนก็อาจจะน้อยลงไปอีกหน่อย ก็ประมาณเนี้ย นี่แหละดูไบ ไปเราก็กลับบ้านกัน บ๊ายบาย